สวัสดีครับนะครับมื้อนี้ก็ วันหยุดอีกมื้อนึงนะครับผมก็เข้าสวนบักสีดา เข้าสวนบักสีดานะพี่น้อง มื้อนี้ก็ว่าสิมาห่อพร้อมแล้วก็สิเก็บพร้อมมันมีรุ่นที่เก็บให้ได้อยู่เก็บเก็บกินไปเรื่อยๆก่อนเนาะมันยังมันต้นยังมันยังน้อยอยู่อันนี้คือสวนบักสีดาตัวนี้ลงไปได้ปีนึงแล้วเนี่ยปีนึงแล้ว ยังมาถึงปีอีกประมาณจากสองสามเดือนนี่แหละสามเดือนที่ถึงปี แม่นยังมาถึงปีเพราะว่าปลูกตอนหน้าแล้งไง
ยังบ่ทันได้ บ่ทันได้ฮอดปีอยู่
กันลากันยังมาถึงปีก็ลงยังมาถึงปี พี่น้องเบิ่งยังไม่ถึงปีนะครับก็ได้ห่อได้กินไปหลายรุ่นแล้ว ก็เออไปแป๊บนึงแล้วพี่น้องมาเบิ่งอันนี้คือ บักสีดาไร่เมล็ดนะครับผมคือหน่วยเขาสิบ่มีรูปทรงที่งาม อันนี้ผมก็ยีคัดแล้วก็ยีเอ่อห่อ เริ่มให้หน่วยแล้วเริ่มให้หน่วยแล้วเนี่ย เริ่มให้หน่วยห่อแล้ว แต่ว่าอันนี้คือหน่วยที่เขาจงไว้ตอนนั้นห่อไว้เนาะตอนนั้นคือเอาไว้แค่หน่วยเดียวพอเพราะว่าต้นเขาน้อยอยู่ รอบนี้ก็สิห่อไว้เบิดเลย เดี๋ยวมาเก็บกันพี่น้องเก็บบัก มื้อนี้มาเบิ่งบรรยากาศในการเก็บกัน นี่บักสีดามาเลยอะไรเมล็ด แกดีแล้วเด้นี่
เกลี่ยไปละ
อู้แกเต็มที่เลยเหรอเนี่ย เบิ่ง เบิ่งเราปกติ
อย่าอย่าฟ้าวเอาอันนั้นออกถุงออก
หึตัดออกมาเลยเนาะ
ตัดอืมตัดออกมาเลย มันจีก็
นะครับ
นั่นกัน
พี่น้อง โอ้สีสันนะ สวยงามเลยครับ ไปไปเบิ่งเดี๋ยวมื้อนี้มาเบิ่งมาหลายต้นมันผมมีแก่หลายต้นอยู่ เบิ่งไปเรื่อยๆมองไป โอ้นี่
นี่เอากูคือบ่เบิ่งหน่วยนี่
แย่ไป ยังเดี๋ย ยังดอก มันไงอยู่แต่ว่าก็จงไว้ก่อน
ยังยัง
น้อง อันนี้เป็นกิมจูนะครับกิมจูเพราะว่าไร่เมล็ดมีแค่ต้นเดียวผมซื้อมา ปลูกไว้ซื้อไว้ในสวนซื้อกิมจูพี่น้อง
เอาถุงออกเปียง
อืมกิมจู
อืม
ไปเบิ้งอีก
นั่นนั่นเด้บ่นั่นเด้
จำไม่ได้นะว่ารุ่นใดเป็นรุ่นใด สูงได้อยู่ แต่ก็หน่วยบ่เต็มที่ปานใดเอาบ่ เอาไปบ่
บ่ดอก
ยังหรอกเนาะเอาจงไว้เถอะ
สิได้ไหม
ไม้ไม้หยามมันมันสองกิ่งตัวเนี่ยเออมันสองหน่วยตัวเนี่ยมันก็เลยหน่วยบ่บ่ใหญ่ปานใด มาไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆครับโอ้ สองหน่วยนี่ไหม พี่น้อง สวนบักสีดา
ดึงถุงอันกระดาษออกก่อนแหม นี่ยะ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 
สวนบักสีดา ได้เลย
อืม
เอาไปบ่ล่ะที่จงไว้ จงไว้ให้หยัง
เออเอามา
เอาไปเลย ฮะ
อืม
เออเอาไปเลย เพราะว่าเอาคืออยากให้ต้นใหญ่แบบที่เนี่ย ให้เขาออกดอกพร้อมกันแล้วก็ ที่ได้แต่งแต่งต้นมัน
โอ้ยหยุดหยุด
ได้แล้วเนี่ย
ยังยัง
แก่แล้วหวานกรอบละที่รู้ๆอะ
เอาทางนี้มันคือเขียวอยู่ซั่น
ไหน
ทางนี้เขียว
โอ้มันตึงอยู่เลยล่ะ เออเอาไว้ก่อนเนาะ
อืม
เอาสันเขาว่าเอาไว้ก่อนหน่อยนึง
มันยังบ่ทันได้อันนั้นดี
บ่เป็นหยังเขามา ตลอดอยู่ <laughs> ครับ ไป
ยันมันนั่นนะ
ไล่เก็บไปเรื่อยๆ อู้อันนี้แล้ว มันน้อยๆเนาะจงไว้หลายโพดเบิ้งเนี่ย
อืม
ได้ยังยังหรอกเนาะแต่ว่ามันก็ได้อยู่เด้ล่ะ
ยังยัง อืม
เอาโอเค ไป
ไปทางพุ่นแสดงว่าเออเด็ดน่ะคือเป็นผู้หน่วย
ถ้าจงไว้ก็ไป อ๋ออันนั้นพึ่งพึ่งเออ
นั่นน่ะแหมข้างนั่นแหมคือเป็นหน่วยใหญ่ๆข้างใต้น่ะ
สิได้มาห่อพร้อมกันมาที่นี่ได้แล้ว เอาเลย หน่อย
อืม อันนั้นเดี๋ยวอยู่ข้างใต้ที่ห่อถุงกระดาษน่ะ
บอบออันนั้นรุ่นเดียวกัน รุ่นเดียวกันกับนั่นแหละ
มันคือได้ห่อถุงกระดาษเร็วแท้สิ
แต่กระดาษมันบ่พอไง นี่ก็ทรงกินได้แล้วเด้แต่ว่า
อือฮึ
ก็มัน จงไว้ก่อน
แล้วพาหมุนมาไปทั่วสู่
เบิ่งอยู่รุ่นทางนี้มีแต่นิดหน่อย
เนี่ยอันนั้นมันมีอยู่น่ะ โอ้
เดี๋ยวแล้วมีแต่หน่อยๆแล้ว
ดูต้นพุ่นกุก
ไป
เขาเบิ่ง
ห่อรุ่นเดียวกันนะพวก นี้ต้องห่อรุ่นเดียวกันเบิด มีน้อยนี่น้อยเดียวเบิ่งดู เบิ่ง
อืม
ได้อยู่ ไป เก็บ โอ้นี่พี่น้อง ปลูกไปกินนะครับผมอันนี้คือลงยังไม่ถึงปีนะครับ ลงไม่ถึงปีต้นเขาก็ยังน้อยๆอยู่ ก็ได้ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วอย่ายิไล่ห่อ
พอบ่บ่บ่ต้องลิแล้วเด้อ
เออบ่บ่ได้รีแล้วก็หยิจง ให้เขาออก
อันนั้นน่ะลิคักโพดน่ะ
เนี่ย เห็นว่าเขาแตกออกป่ะเห็นบ่
อืม
แตกออกแล้วเดี๋ยวเขาก็ออกหมากออกดอกออกหมาก โอเคครับผม คลิปนี้เบิ่งอันนี้เดี๋ยวสิมีคลิปอีกหลายคลิปอยู่เพราะว่าเฮ็ดไปเบิ่งแต่ละอย่างเนาะพี่น้องเนาะ
ก็
คลิปนี้เป็นสวนบักซีดาเพราะสวนนี้เป็นสวนบักซีดาคาเฟ่ บักซีดาก็เพิ่งลงกันไปมีอันนี้ที่ได้เก็บได้นอกนั้นกำลังใหญ่ขึ้นมากำลังห่อก็ยังมีใส่แดงพร้อมนะครับ โอเคครับผม ก็คลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรครับเป็นประโยชน์ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามไว้เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปกันต่อไปนะครับมีอย่างก็สอบถามเล็กเป็นรู้ได้คลิปนี้จากกุลุยสันก็สวัสดีครับ